เรียน ก็เลยทิมน้องเกษตรปฐมพรมา ประชุมแล้วเขาก็แยกย้ายกันเข้าป่ามัน สวัสดีค่ะ คุณน่านน้ำไปหมดแล้วตี้ว่าสันน้องเก๋ถามคุณน่าน สวัสดีค่ะพี่เก๋จากน้องแก้มใส ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจจะมาใส่หมองด้วย แห้งแล้วว่าสันน้องนานว่า น้องแก้มใสก็แก้ม น้องเก๋ก็ทักทายแก้มใสว่ายๆมาหัวเราะกิ๊กกักมาด้วย <laughs> ตัวไปหยังตาดอน อืมใส่หมองสิอืมขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านป้ากสิพาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย ลมเย็นดีเพิ่นมาหากินหาอยากบรรยากาศดีดีลมเลื่อนขอบคุณทั้งห้าสิบเก้าท่านนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อ มาถึงปากเกร็ดแล้ว สวย น้ำสายน้ำโอเคว่าทางนี้น้ำก็สีขึ้นขึ้นอยู่ได้มื้อนี้สิคือสิท่วมฝายไปเกิดไปหากินหาอยากสุดเส้นมุนเส้นขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณหกสิบท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรนะคะ เขามาเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะบาดป่าอากินกะหาไกลๆบ้านหมู่เขากำลังปล่อยงัวปล่อยควายกันเสียวๆอยู่นะผมไปขนมันไปยายเรียกคนงาม สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศเลิฟสามค่ะบริษัทขอบคุณนะคะ ใครยังไม่ได้ love ให้ป้าไป love เด้อ <laughs> กดไลค์กด love ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจแก้มใสสวัสดีค่ะยายเล็ก แก้มใสเป็นเปลี่ยนโปรไฟล์จำบ่ได้เลยเพิ่งได้เข้าไปมื้อนั้น คือหน้าคุ้นๆก็เลยเข้าไป แก้มใสเกษตรตัวน้อยมัน น้องสวัสดีค่ะมื้อนี้พามาชมบรรยากาศอยู่ห้วย มาธุระก็เลยแวะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ยายเล็กจากน้องแก้มใสนะคะ น้องก็ยายเล็กสวัสดีค่ะ ยายเล็กก็น้องแก้มใสหัวใจกอดๆมา ลมเย็นเย็น แก้มใสก็สวัสดีค่ะ คุณยายน้อง น้องๆให้หัวใจกอดๆมาจาก ยายเล็กนะคะ คุณน้องนะจ๊ะสวัสดีครับจากน้องน่าน ทักทายกันเด้อจากพี่น้องเดี๋ยวจะน้อยป่าสิพาลง เอาไฮไลท์ไว้ก่อนจักสองไฮไลท์ งัวเขากำลังออกมาตันทางงัวเขาไกลไปก่อน ไปก็สิไปติดงัว พามาชมบรรยากาศรอบหมู่บ้านนี่ ให้ชมบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งก่อนนะ คุณเก๋บายบายให้กุดอกกุหลาบมาหนึ่งดอก คุณน้องน่าน คุณพี่น่านสวัสดีค่ะบายบายมา น้องนะจ๊ะทักทายเด้อค่ะเด้อ แก้มใสๆให้หัวใจมาสองดวง ลมเย็นครับ หาว เห็นบรรยากาศหาวเลยมั้ ให้ชมบรรยากาศไปสักคราวหนึ่งก่อนเด้อ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ทุกสติกเกอร์นะคะ เห็นแล้วขึ้นฮอดบ้านยโสว่าซั่น <laughs> อ้าวหมุนหมุนใครหมุนน้อนี่ ป้าควรหมุนหรือยายเล็กหมุนเนี่ย เพราะว่ามันใกล้บ้านเนาะ มันก็อาจสิหมุนแน่ ลมนำ สัญญาณมันก็บ่ค่อยดี ขอบคุณนะคะ